ห้องสมุดหลังไมค์โดยรัศมีมณีนินและจิตรินเมฆเหลือง ผมควรจะทำยังไงดีครับ
คำถามนี้ก็เท่ากับว่าชายคนนี้ติดกับดักแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลองส่งพลังจิตดูสักหน่อยแล้วกัน Lumina Technologies บริษัทผู้ผลิตไลด้าคุณภาพสูงที่มีความโดดเด่นกว่าคู่แข่งทั้งในเรื่องของระยะการมองเห็นได้ไกลและเลือกใช้ความยาวคลื่นที่ใหม่กว่า เฮ้ยไม่เอาพี่ไม่เล่นแบบนี้พี่ พี่ใจเย็นพี่ ไม่เอา ไอ้ กุญแจกุญแจรถกุญแจรถ วิจิตร บรรจง รวมผสานเกิดเป็นผลงานอันทรงคุณค่าแห่งสยาม เสนาวานร ด้วยความเฉลียวฉลาด ความเก่งกล้าสามารถ สู่การพลิกชีวิต ขึ้นสู่อำนาจวาสนาบารมี เพราะทุกเรื่องราว มีอยู่รอบตัวคุณ ที่นี่ ไทย พี บี เอส สามหกศูนย์ วี อาร์ คำศัพท์การเมือง สอบตก สลิม ไดโนเสาร์ สัมผัสเสียง สัมผัสดนตรี ให้คุณได้สุนทรีกับ Gen Z and Classical Music ห้องสมุดหลังไมค์โดยรัศมีมณีนินและจิตรินเมฆเหลือง รู้วิธีใช้ความคิดประเมินสื่อชวนคุณคิด และติดตามในรายการทันสื่อ กับบรรยงสุวรรณผ่อง อับดุลมานาฟผู้เป็นพ่อนะครับ เปลี่ยนโฉมชั้นหนึ่งของบ้านให้เป็นเหมือนโรงยิม ซึ่งคาบิบพี่ชายคนโต ก็ได้รับการฝึกวิชาต่อสู้ตั้งแต่แปดขวบ พันพยัคฆ์ก็อยากจะชกให้ถูกใจทุกคนนะครับก็ต้องขยันฝึกซ้อมแล้วก็ชกอย่างเต็มที่ในทุกๆไฟต์ก็พอ รู้จักเจ้าของทรัพย์สิน หกสิบหก ล้านล้านบาท นายใหญ่คนใหม่แห่งนิวคาสเซิล แม้ในปัจจุบันเยอรมันจะเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อในฐานะผู้ผลิตเบียร์แล้วก็เป็นหนึ่งประเทศที่บริโภคเบียร์ได้เข้มข้นมากเลยนะครับ แต่ว่าถ้านับแค่เบียร์กับฟุตบอลเนี่ย ยังไงซะอังกฤษก็ชนะครับ จดหมายของปู่ ไม่ได้ทำให้พ่อกับแม่เปลี่ยนใจ การหย่าร้างเกิดขึ้นในปลายปีนั้น กลายเป็นผมเอง ที่รู้สึกเห็นใจลายมือของปู่จนผมรู้สึกว่าการเขียนจดหมายหาใครสักคนกลายเป็นการอาวรณ์ผู้รับไปตลอดกาล ฮาฟิด ยืนอ้อยอิ่งอยู่หน้ากระจกทองสำริดพลางพินิจภาพสะท้อนของตน มีเพียงในตาเท่านั้น ที่ยังคงความหนุ่มแน่นอยู่ได้ เขาพึมพำออกมา จนตรอกอย่าเค้น ล้อมพึงเปิดช่อง เป็นหลักการแห่งกลยุทธ์สำคัญประการหนึ่ง ในการบัญชาทัพของคนสมัยโบราณ นี่คือเสียงประกาศจากห้องประชาสัมพันธ์ตอนนี้ท่านอยู่บนเรือประมงที่ไร้คนขับเรามีกฎ ที่จะพาพวกท่านให้รอดในค่ำคืนนี้
นี่กฎ นี่กุญแจ ส่วนนี่เงินสำหรับวันนี้ ฝากด้วยนะ
เดี๋ยวครับแล้วคนที่ผมติดต่อมา
อ๋อ ลาออกไปแล้วล่ะ อย่าอยากรู้ให้มากเลย
ผมมองเข้าไปในครัวแต่ร่างนั้นก็หันกลับมาเห็นผมทันทีเขาก็ส่งยิ้มให้แล้วก็ทักทายไง ไม่ได้เจอตั้งนานหลายปีสบายดีไหมเนี่ย จ่ายออกนอกมาโมเสกมอร์แกนยิงไม่ลงครับไมเคิลมอริสัน rebound ได้แล้วชูตเรียบร้อยครับลอกเตะสองทีแยบนำซ้ายตามแข้งซ้ายดอกหนึ่งโอ้โหเน้นๆครับสองจังหวะเมื่อกี้สมาชิกคนอื่นในครอบครัวอยู่ที่อินเดีย ส่วนมาเฮนรันกับพ่อพยายามสร้างธุรกิจของพวกเขาที่นี่ ดูแล้วแผนการรับมือของรัฐทั้งหมดมันไม่มีอะไรเลยที่ดูแล้วสมเหตุสมผล เราบอกเลยพวกเราตายหากันหมดแน่ ยังไงนะก็ต้องขอ ขอพรไอ้เวรเอ้ยเห็นไหมข้างหน้าว่ามันติดขนาดไหนเนี่ยแหกตาดูสิบีบแต่ทำไมวะฮะ